มองต่างอย่างมีธรรม
กราบเรียนพระอาจารย์ครับผม โดนแฟนบอกเลิกจะทำยังไงครับ ถึงจะลืมเขาได้ครับผม
สำหรับคนที่ถูกแฟนบอกเลิกแล้วพยายามจะลืมแต่ลืมไม่ได้ พระอาจารย์ก็ขอแนะนำว่าเราต้องรู้เท่าทันสัจธรรมของชีวิต ที่บอกว่าไม่มีใครได้ทุกอย่างดังใจหวัง และก็จะไม่มีใครได้ดังหวังทุกอย่างไป อันนี้เป็นธรรมดาของชีวิตวันหนึ่งเมื่อเราผิดหวัง เราก็ควรจะเตือนตัวเองว่าอ๋อชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ ไม่มีใครเกิดมาสมบูรณ์แบบไปเสียทุกอย่าง ประการที่สองให้หาอะไรจับทำอย่าไปอยู่เฉยๆ เพราะถ้าอยู่เฉยๆก็จะเอาแต่คิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา และประการที่สามก็คือจัดสภาพแวดล้อมใหม่อย่าให้ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆมิเช่นนั้นก็จะคิดถึงเขาอยู่ตลอดไปทำสามประการนี้ได้เมื่อไหร่พระอาจารย์เชื่อมั่นว่าชีวิตก็จะดีขึ้น